ปลาตัวใหญ่
แนวหนึ่ง อืม เจ๊คือกับเมงป่าเผา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องวันนี้ครับมาพามากิน นึ่งปลาครับพี่น้องวันนี้ นึ่งปลาตัวบักใหญ่ปลานิล นึ่งปลานิลตัวใหญ่ เสื้อกับเจียว เจียวตำเองครับเจียวเจียวหัวโล้นคือเก่าพี่น้องตำเสื้อ ปลาตัวใหญ่ ปลานิลนึ่งตัวใหญ่พี่น้องเสื้อกับเจียวเจียวหัวโล้น คือเก้าแซ่บๆคือเก้าครับวันนี้โอ้ยผักกับผักแกมวันนี้ได้หลายขนาดหน่อมงหน่อไม้มาครบพี่น้องเลย ครบพร้อมพร้อมเฮงหมดเลย ลูกน้องเลยครับเบิ่งเอา มาเฮงมาคือมาหมดครับเหมือนนี้มาเป็นลำรถอ่ะเว้าลายใหญ่ห้างเนาะครับเนาะ แซ่บๆเบิ่งจักบาทดู จำแจ่วคือเก่าปกๆกินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง
เอาไม้หอมๆนึงอ่ะ
อืม โอ้หนัง
ตำเจียว
อืมกฎหมายครับตั้งจ่อง
พักนะครับ ตำเจียว ก็คือ ละ มันต้ม แซ่บๆก็ มา มีน้องอร่อยอย่าห้างเหมือน ข้างหลังก็พวกเรา เรือท้องไห้ท้องนา แล้ววิวเขียวจักหน่อย นั่งต้นอ้อยเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยต้นไง อืม ขมอร่ำอร่ำ เมื่อคืนมาน้อง เผ็ดนึงอะไร เผ็ดนี่หาง่ายเนี่ย อืม หวาน จับปวด มาอูบนึงพี่น้องอะไรเนี่ยโอ้ยรายการ หวานเลย มาอูบ ฟักทอง แนวหนึ่ง อืม หวาน กินกับเนื้อปลา นึ่งปลาไปเลยเออ ตำเจ้า อืมอืม อืมเนี่ยมันแซ่บมันเนาะ มันแซ่บ ตัวใหญ่เรามานา อืม ใกล้กันละไข่ อันนี้มะเขือเนาะมะเขือนึ่งเลย อืม มะขามมะเขือนึ่งเลย อืมปรุงเป็นตำ แก้วน้อง โอ้ มะเขือ ที่มะเขือเสือกับมะเขือเขือมะเขือเขือย่าง ที่มะเขือดิบมะเขือเขือกระเทียม โง่แล้วก็มาตำ ตำบกบกบกเจอกันแล้วกับ ปรุง แซ่บๆเก่า เจ้าหัวโล้น คุณมาให้ว่าเจ้าหัวโล้น ปลากระชิ้นบ้างเอา กินอร่อยอร่อย เมื่อคืนนึ่งกับหวาน ทำมีกรอบนุ่มๆ เจียงนกเจียงหนูร่มพัดเย็นขึ้นเก่าน้อง อืม อืม เบิ่ง โอ้ยวัดกอดลงเลยเลยเนาะ ลองเบิ่ง อืม เจ๊คือกับ เมงปลาเผาอ่ะ อืม ต้องการหมู ครับ เผ็ด เผ็ดนึง อืม อืมไก่ ทั้งไก่ทั้งงู มาอุบหนึ่ง อืมหวาน อืมหวานเหนียวพยองเลย ฟักทอง มาอุบมาอื้อ ผลไม้อันเดียวว่าได้หลายซื้อ ทำมาอุบมาอื้อ มาอื้อกับแมนมาอุบกับแมน ฟักทองกับแมน กะ กลาง อืม นี่น่าแซ่บๆเลย ผักกาดผักแตงผมนี่น่าแซ่บๆ โอ้ไก่กัน กระตามีเสาเนาะ ทำไมบงเลย แม่น้องไม่ไหลน้อยบง หน่อยไผ่ บง อืมอืม อืม ไก่ขึ้นไข่ กระต้าดีฮะ ผักกันจ่อง กรอบกรอบมันเก่า โอ้แซ่บคักหน่อย อืมเดี๋ยวแซ่บหลายอย่าง มะเขือนึ่งกับนุ่ม ปลากับซีนคักขนาด ขาวกระจะเออ กินปลากัน มันจะเนี่ยแซ่บๆ อืม กินกินของหวานน้ำก่อนมาเนี่ย กินข้าวแล้วกินหวานอันนี้หวานแห้งมันหวานคักนะ หวานอร่อยอร่อยเลย จับจับก็ชอบน้องเลย เอ้ามือกับนุ่มให้กับ กินที่เบื้องใต้เหมียวเนาะครับเนาะ ขออยากกินน้ำก่อน กินนี่มันเข้ามือเนี่ย อ่ะครับพี่น้องวันนี้กับนุ่มไทยก็ กินที่เบื้องซ้ำนี้นะครับวันนี้ก็ได้เอเวอร์เลยกะ นุ่มไทยก็คือเก่ากับกัวฟ้าเป็นลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับเบื้องคลิปให้จบแล้วก็ความเจ็บให้ไรความใครยังมีกับสุขกับหังกับลำรวยลำรวยสู้คู่สู่คนกับนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ